สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการ ควบคุมโน้ตบุ๊กระยะไกลนะครับ ผ่านมือถือ นะครับผม มาดูกันว่าเราจะ ควบคุมแบบไหนใช้ยังไงนะครับ ว่าใช้งานง่ายไหมนะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องต่อเน็ตนะครับ เน็ตยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับผม มาดู Android นะครับผม มันยังมีทั้ง Android มีทั้งอ่า iPhone นะครับ แอปตัวนี้นะครับชื่อว่า AnyDesk นะครับ Any Desktop นะครับ Any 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 ตัวนี้ครับ AnyDesk นี่ ลักษณะจะเป็นสีแดงแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวนี้นะ แล้วก็ติดตั้งไปครับ อ่าอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ สิบหก เมกะบิตใช่ไหม สิบหกเมกะไบต์นะครับ แล้วก็เราติดตั้ง ลงมือถือ แล้วก็ติดตั้ง บนโน้ตบุ๊กที่เราจะควบคุมนะครับผม นะครับผมปิดไปก่อนนะครับ โอเค นะครับ อย่างแรกก็คือโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา จะเห็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้นะครับมีอยู่กี่ตัวเนี่ยเก้าตัว แล้วก็ตัวนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวไปที่ Home เลย ไหนไหนเอ่ย อ๋อนี่ครับ แล้วเราก็แตะที่นี้นะครับ แล้วก็แตะโอเค แล้วก็โอเคครับ ความปลอดภัย เขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยให้นำ อ่าตัวนี้ยกเลิกไปก่อน ก็ ติดตั้งนะครับติดตั้งอันนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ปลดการตั้งค่าหมุนจอก่อนให้มันหมุนอัตโนมัติ โอเคน่าจะตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดขึ้นมา Plugin Active โอเคตัวนี้นะครับ เราก็เปิด ก็อนุญาต แล้วก็ รับทราบก่อน เขาบอกว่าแบตเตอรี่อะไรนี่แหละนะฮะ อ่าโอเค เข้ายากสักหน่อยหนึ่งโอเคครับเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็นำตัวเลขตรงนี้ครับเข้ามากรอกในนี้นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ มีเก้าตัวสาม เก้าห้าห้าห้าศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเลขมาแล้วเราก็กด ตัวนี้ครับ พอกดตัวนี้ปุ๊บไปที่หน้าจอครับ เราก็ไปคลิกเลยครับว่ายอมรับอันนี้ผมให้มันเต็ม option แล้วกด accept นะครับ พอกด accept ปุ๊บอ่าตัวนี้ครับมันบอกว่า connect รอและรอ อ่าน่าจะขึ้นมาแล้วครับนี่ครับขึ้นมาเรียบร้อย เห็นไหมครับเหมือนกันเด๊ะนะครับ เราสามารถควบคุมนะครับ เห็นไหมครับนี่เมาส์มาแล้วนะครับเห็นไหมนี่ เราสามารถควบคุมที่หน้าจอมือถือเราได้เลยนะครับ อ่าโอเค แตะครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเมาส์เลยครับ ปิดโปรแกรมลงกัน เห็นไหมครับ การควบคุมผ่านหน้าจอ อยู่ในเอเมาส์โอเค ฟังเพลงนะครับผมจะฟังเพลงกัน แตะเหมือนกัน กด P เราสามารถขยายไปได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้ามันเล็กไปเราก็ขยาย
หรือเปล่า ฉัน
นี่เห็นไหมฮะ
เองใช่ไหม
โอ้แจ่มเลยครับผม
ความคิดถึงที่ฉัน
นี่นะครับการใช้งานเบื้องต้นอ่าในในกรณีที่เราอยากจะพิมพ์นะครับผม ถ้าเราคลิกมาที่นี้ใช่ไหมฮะนี่แหละเมาส์อยู่ไหนเอ่ย
นึกภาพตอนนั้นฉัน
อ่านะครับ
น้ำตา
ขยายใหญ่กัน
บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน
ถ้าเราจะพิมพ์เราพิมพ์ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาแตะประมาณนี้ นี่ฮะ
ไป
เห็นไหมครับคีย์บอร์ด กดปั๊บขึ้นมายัง โอเคเห็นไหมฮะ คีย์บอร์ดมาแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย
That I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out,
โอเค
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of
นะครับ เสียงก็ออกจากมือถือเราด้วยนะครับ เราสามารถไปปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถปิดที่โปรแกรมเลยได้ นี่ครับ ปิดตัวนี้ครับปั๊บมันก็ไม่ออกลำโพงมือถือเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามา ปิดตรงนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันยังไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ถ้า ถ้าเราใช้ มือถือนะครับ ควบคุมโปรแกรมสอนโปรแกรมอีกทีหนึ่งมันควบคุมไม่ได้นะครับ ต้องใช้เมาส์ที่โน้ตบุ๊กนะครับ ตอนนี้นะครับก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับว่า อ่าเราอยู่ไกลๆเราอยู่แถว ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราสามารถควบคุม มือถือของเพื่อนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูงาน Excel นะครับตัวนี้ เนี่ยเป็นงาน สอนพวกนี้เราสามารถดูได้เลยหรือไม่ก็ ปรับแก้นะครับเราสามารถปรับแก้ได้นะครับผ่านมือถือเรานี่แหละ นะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมฮะนี่ เราสามารถปรับแก้หรือว่าดูงานของเพื่อนได้นะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ